Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump.
สวัสดีครับนะครับตามติดชีวิตโค้ชเออตามติดชีวิตนักเตะนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้องๆที่มีความมุ่งมั่นที่มีอนาคตอีกหนึ่งคนนะครับ วันนี้เรามาพอพามาพบกับน้องฟิวนะครับ เดี๋ยวให้น้องฟิวแนะนำตัวครับเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเอกสิน จันทร์เรียน ชื่อเล่นชื่อน้องฟิวครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสาม ปีครับ
สิบสามปีเกิดสองห้าห้าหนึ่ง
ใช่ครับ
ปัจจุบันฟิวเรียนที่ไหน
โรงเรียนนานาชาติแอสคอตครับ
เอสคอร์ชั้นเขาแบ่งนานาชาติเขาแบ่งชั้นกันยังไง
เป็นเยียครับ
อ๋อเป็น year ใช่ไหมครับ
ตอน ตอนนี้อยู่เยียแปดครับ
year แปดนะครับ น้องฟิวเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
แปดขวบครับ
แปดขวบมีความรู้สึกยังไงถึงอยากเข้าไปเรียนฟุตบอลหรือว่าเล่นฟุตบอล
ก็มีนักเตะเป็นแรงบันดาลใจครับ
อ๋อมีมีมีแรงบันดาลใจส่วนตัวนะครับตอนที่ตอนแปดขวบเนี่ยมีมีใครเป็นแรงบันดาลใจหนู
ครับ เนย์มาร์ครับ
อ๋อเนย์มาร์ดูจากทรงผมน่าจะรู้นะครับ <laughs> นะครับเนย์มาร์เป็นแรงบันดาลใจเอ่อแล้วสถาบันฟุตบอลแห่งแรกที่เราเข้าไปเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เออสยามยูทครับ หรือว่า
สยาม
ตอนนี้เรียกกันว่าไทยสปิริตครับ
อ๋อสยามยูทแท็บเล็ตแล้ว เอ่อแปดขวบถึงกี่ขวบเรียนที่สยามยูทครับ
ช่วงเวลาแปดขวบถึงเก้าขวบอยู่สยามยูทแล้วพอคุณพ่อเห็นว่าผมเริ่มจริงจังทางด้านฟุตบอล
ครับ ครับ
ก็เลยพามาอยู่ที่ โอ เอ แซด Academy ครับ ของอาจารย์ส่งเสริมมาเพิ่ม
อ๋อ ของอาจารย์ส่งเสริมที่คลองศรีนี่นะ
ครับ
ครับปัจจุบันยังยังซ้อมอยู่ไหมที่ที่โอเอครับ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ซ้อมแล้วครับ เพราะว่าพอย้ายมาอยู่ที่นานาชาติแอสคอตปุ๊บ ระยะทางที่มาจากแอสคอตกับ โอ เอ แซด มันไกลเหมือนกันครับ
อ๋อคราวนี้ก็คือซ้อมเป็นหลักที่นานาชาติอย่างเดียว
ครับ
เอ่อโค้ชโค้ชที่สอนที่เอสคอตเป็นโค้ชชาวไทยหรือชาวต่างชาติ
ชาวบราซิลครับ
อ๋อเป็นโค้ชชาวบราซิลนะครับเอ่อในกลุ่มเรามีมีเยอะไหมห้าหนึ่งที่ที่เล่นอยู่นานาชาติเอสคอต
มีเยอะครับ
มีทั้งคนไทยและ
ต่างชาติครับ
ต่างชาติก็มีใช่ไหมครับโอเคเอ่อปัจจุบันซ้อมบอลซ้อมเราซ้อมฟุตบอลเนี่ยวันละอาทิตย์ละกี่ครั้ง
ทั้งสัปดาห์เลยครับ
ทั้งสัปดาห์เลยเหรอ
ครับ
<laughs> มันนะทั้งสัปดาห์ถือถือว่าหนักนะครับทั้งสัปดาห์นะครับเป้าหมายในการเล่นฟุตบอลของเรา เป้าหมายสูงสุดที่เราตั้งไว้ครับ
เล่นในลีกยุโรปครับ
เป็นอดีตยุโรปมีอนาคตนี่คิดคิดที่จะไป ค้าแข่งต่างประเทศไหมหรือว่า พาตัวเองออกไปฝึกกับยังต่างประเทศไหม คิดคิดไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเป้าหมายตั้งไว้จะไปอายุเท่าไหร่ถึงถึงจะ ออกเดินทาง
น่าจะประมาณสิบห้าสิบหกมั้งครับ
อ๋อสิบห้าสิบหก
พอดูแลตัวเองได้แล้วก็ค่อย
อ๋อครับครับครับ
ไป
ประเทศที่เราอยากไปที่สุด ที่อยากไปฝึกฟุตบอล
เยอรมันครับ
เยอรมันนะครับ ทำทำไมอยากไปเยอรมัน มีแรงบันดาลใจหรือ หรือแรงจูงใจอะไรที่เรา
คุณพ่อบอกว่าฟุตบอลที่นั่นแข็งมากครับ
อ๋อครับได้ดูไหมได้ดูฟุตบอลยูโรไหม
ดูครับ
แล้วทีมที่เราดูประจำเนี่ยคือทีมอะไร
เยอรมันครับ
เยอรมันนะครับโอเคนะครับก็ก็เป็นเป็นหนึ่งเยาวชนนะครับอีกหนึ่งคนนะครับคือน้องฟิวนะครับ เอ่อมีความมุ่งมั่น ซ้อมฟุตบอลตั้งแต่แปดขวบนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติเอสคอตนะครับแล้วก็เป้าหมายเป้าหมายก็จะ พาตัวเองไปฝึกฟุตบอลยังต่างประเทศนะครับ ถ้าสมมติไป ฝึกที่โน่นจนเก่งเนี่ยถ้าทีมชาติไทยเรียกมาติดทีมชาติมาไหม
มาครับ
มาไหม <laughs> มาใช่ไหมโอเคแล้วสโมสรอาชีพที่เราอยากเล่นนะครับ ในเมืองเอาเมืองไทยก่อนในเมืองไทย
เอส ซี จี เมืองทองครับ
เอส ซี จี เมืองทองนะครับแล้วก็ต่างประเทศอะถ้ามันถ้ามันเป็นไปได้จริงๆเนี่ยสโมสรต่างประเทศที่เราอยากเล่นที่สุด
ในยุโรปผมอยากเล่นปารีส ปารีสแซงต์แชร์แมงสุดครับ
เอ่อปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับปารีสที่มันอยู่ฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
บอลบอลยุโรป
อ๋อมันยุโรปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมขอให้เป็นยุโรปนะครับนี่ก็เป็นเยาวชนอีกหนึ่งหนึ่งคนนะครับที่
ผมอยาก ชอบหมดเลย
ที่มีความมุ่งมั่นมีความใฝ่ฝันในเส้นทางฟุตบอลนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวสักสักครู่นะครับเดี๋ยวให้น้องฟิว วอร์มร่างกายแล้วก็จะดูวิธีการฝึกนะครับดูวิธีการซ้อมของ น้องๆสักนิดนึงนะครับก็ สำหรับตามติดชีวิตโค้ชก็ เทปนี้นะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องฟิวด้วยนะครับโอกาสหน้าคงได้มี เด็กๆน้องๆจากทาง Escort มามาร่วมรายการร่วมถ่ายทำกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้นะครับผมขอลาไปเลยนะครับแล้วก็ ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวก็สักพักสักครู่หนึ่งก็เดี๋ยวจะไปดูน้องซ้อมต่อนะครับสำหรับเทปนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump.